วันนี้มาแล้วนะครับ เรารอมาตอนนี้ก็เร่งสุดๆแล้วแหละครับว่าตลาดตอบรับดีจริงๆนะฮะของจนขนาดผมสั่งสต็อกเนี่ยเกินกว่าเดิมเนี่ยเท่ากว่านะฮะในช่วงปลายปีที่ผ่านมาก็เหลือว่าจะเก็บขายเดือนมกราไม่พออีกนะฮะตอนนี้ก็เข้ามาอีกล็อตใหญ่ๆ คือตู้ 40 ฟุตนะก็ประมาณสัก 700 ม้วนได้นะฮะทั้งหมดเนี่ยเป็น Paint Protection Film ของแบรนด์ Ameritech ทั้งหมดนะเนี่ยอ่ะโอเคเดินหน้าได้เลยครับ ก็พยายามสั่งอีกฮะเดี๋ยวเนี่ยผมเสร็จจากนี้นะครับเอาเข้าสต็อก แล้วก็จัดชุดเอาเข้าไป QC นะฮะคือการ test สินค้านะครับอาจจะคืนนี้เลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าออเดอร์มาเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ฝากไว้เลยนะครับว่า matte นะ A1 Matte ผมมาแรงมากนะไม่ทราบว่าเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะว่า ผมสันนิษฐานส่วนตัวว่าน่าจะเป็นการกระตุ้นจากรถไฟฟ้านะครับ เพราะว่าอย่างแบรนด์หนึ่งเนี่ยที่เอามาขายแล้วเปิดตัวแล้วขายดีมากเลยนะครับ ท่านผู้ชมก็คงจะทราบดีนะฮะว่า พอรถเข้ามาในตลาดปุ๊บเนี่ยพอเข้าไปติด matte มามันสวยมากเลยนะเดี๋ยวผมจะไปดูต่อนะครับว่าโอ้ขึ้นมาเนี่ยดูนะฮะ เอาลงเลยนะเอาลงเลยค่อยๆลงเลยนะแล้วเดี๋ยวเราเอาเข้าไปถึงปุ๊บเข้าสต็อกเช็คนะก็ทำ QC เลยนะฮะคือทุกคนครับเวลา จะส่งของเนี่ยแล้วที่จุดเหล็กของเราต้องเอาเข้าไปทำ QC นะ5-10%ก่อนนะให้มั่นใจว่าไม่มีตำหนิไม่มีข้อบกพร่อง นะดูด้วยตาวัดด้วยเครื่องนะเช็คด้วยอุปกรณ์ต่างๆ จนเรียกว่าต้องใช้เวลากันประมาณครึ่งวันเป็นอย่างน้อยสำหรับปริมาณของขนาดนี้นะฮะแล้วเราถึงจะส่งให้ลูกค้าครับนั้นสบายใจได้เลยครับว่าสินค้าที่จะไปอยู่กับรถท่านทุกคนเนี่ยนะฮะก็จะปลอดภัยจาก การใช้งานนะไม่มีข้อบกพร่องใดๆ อันนี้คือครับ Ameritech นะฮะเราตามมาดูมาตรฐานของเราเนี่ยว่าไม่ว่าจะรีบด่วนขนาดไหนจะลูกออเดอร์จะเยอะขนาดไหนเราก็ยังปฏิบัติไปตามขั้นตอนนะฮะโอเควันนี้ขออนุญาตเอาของลงก่อนนะครับอีกเยอะเลยครับ แล้วเจอกันนะครับ